ครับ สวัสดี ทุกท่านเช้านี้ วันนี้ก็ พามาให้อาหาร น้องเป็ดยามเช้าๆนะครับ เตรียมผสมไว้แล้ว กินกัน ไก่ก็มาครับนี่ เป็ดไอกากีแคมเบลครับ ค่อนข้างกลัวเล็กน้อย กินกันดีๆ ไก่ก็มากินด้วยครับเนี่ย ตัวเมียกำลังมา แย่งกันกินครับ นู่นครับ ดอกแก้วมังกรก็กำลังบานนะครับเช้านี้ เมื่อวานตอนเย็นฝนตกนะครับเนาะ อากาศสดชื่นยามเช้านี้ ดอกแก้วมังกรบานอีกแล้วครับนี่ เริ่มหุบแล้วเพราะว่ามันเจอแดดไปหน่อยนึงครับ ต้องมาถ่ายแต่เช้า น้ำในบ่อเพิ่มขึ้นมาหน่อย ตกไม่เยอะครับ ตกพอ ให้ความชุ่มชื้นแก่ พืชผักสวนครัวนะครับเนาะ เนี่ยน้ำในบ่อเพิ่มมาอีกหน่อยเดียว น้องเป็ดน้องไก่ครับแย่งกันกินอาหาร เป็ดกากีแคมเบลกับเป็ดอีเหลียงนะครับเนี่ย เป็ด ป้าบป้าบ กลัวไก่นะครับไก่จะตีเอา ก็เป็น ความสุขเล็กๆนะครับถึงแม้มันจะไม่มากมายอะไร แต่เราก็อย่างน้อยๆก็มีความสุขทางใจที่ได้เห็นธรรมชาติแล้วก็ได้เห็นเสียงนกเสียงไก่เสียงเป็ดนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ กลัวไก่ครับเขาไม่มากิน ครับสำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณ ทุกการติดตาม ก็ขอให้ทุกท่าน คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะครับวันนี้ก็วันพระด้วยก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม